เธอจำได้ไหม วันแรกที่เราพบกัน ที่อำเภอพิปูนความรักเริ่มต้น อ่างเก็บน้ำคลองดินแดงเราเดินเคียงกัน ทุ่งหญ้าสีเขียว ลานหินโรแมนติก รักเราสองคน งดงามเหมือนฝัน ทุกที่ที่เราไป เป็นความทรงจำ พี่ปูนเป็นพยาน ความรักของเรา ไม่ว่านานเท่าไรหัวใจยังเหมือนเดิม
สวัสดีทุกท่านนะครับ
เลิกแคมคาเฟ่ ริมอ่างเก็บน้ำ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aisongstation นะฮะ
ฉันบอกรักเธอ
สวัสดีครับแอดมินนะครับ
กับกาแฟแก้วโปรด
วันนี้เราจะมาฟังบทเพลง ยี่สิบ บทเพลงนะฮะของ
ยิ้มหวานของเธอ
แอดออยนะครับ
ยังติดตาตรึงใจ ทะเลหมอกเข้ากลม เรายืนรับลมหนาว รักเราสองคน งดงามเหมือนฝัน ทุกที่ที่เราไป เป็นความทรงจำ
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่โต้งครับ
พี่ปูนเป็นพยาน
สวัสดีพี่หน่อยฮะ
ความรักของเรา
วันนี้มาเปิดเพลงเข้านะครับผลงานเพลงที่ชื่อว่า
ไม่ว่านานเท่าไรหัวใจยังเหมือนเดิม
พิบูล และแคมป์นะฮะคาเฟ่อ่างเก็บน้ำคลองดินแดงพิบูลนะครับนครศรีธรรมราชนะ วันนี้มาเปิดหัวกันด้วยผลงานเพลงเพราะๆนะฮะ จากและแคมป์ สถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะครับผมที่ พิบูลนิรันดร์นะฮะ จากแอดออยสวัสดีพี่หน่อยด้วยนะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้มี
เธอจำได้ไหม
อ่า ยี่สิบ บทเพลงนะครับยี่สิบบทเพลงที่ถูกคัดเลือกเข้ามานะฮะ
วันแรกที่เราพบกัน
กับกิจกรรมของแอดออยนะ
ที่อำเภอพิปูนความรักเริ่มต้น
เดี๋ยวขอดูรายการนิดนึงนะฮะ
อ่างเก็บน้ำคลองดินแดงเราเดินเคียงกัน ทุ่งหญ้าสีเขียว ลานหินโรแมนติก รักเราสองคน งดงามเหมือนฝัน ทุกที่ที่เราไป เป็นความ ทรงจำ พี่ปูนเป็นพยาน ความรักของเรา
สวัสดีพี่อัดด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไม่ว่านานเท่าไรหัวใจยังเหมือนเดิม
เพลงพังเหงาเลยพี่หน่อยบอก เดี๋ยวเราเพื่อนๆสมาชิกกันสักครู่นะฮะ
เหลือแค่คาเฟ่
อ่าชวนเพื่อนๆร่วมประกวดเพลงในรายการ
ริม อ่างเก็บน้
เอไอ Song กับธีมเพลงเศร้านะครับ
ฉันบอกรักเธอ
ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ออยนะอยากจะชวนเพื่อนๆที่ชอบ
กับกาแฟแก้วโปร
แต่งเพลงหรือมีเพลงในใจที่อยากแชร์ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดกันนะคะ
ยิ้มหวานของเธอ ยังติดตาตรึงใจ
รอบนี้เราจะเน้นอารมณ์ของเพลงเป็นพิเศษค่ะ
ทะเลหมอกเข้ากลม เรายืนรับลม
ไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงช้าเท่านั้นขอแค่ถ่ายทอดความรู้สึก
รักเราสองคน
อ่าถ่ายทอดความเศร้าความรู้สึกหรือบรรยากาศของ
งามเหมือนฝัน
บทเพลงออกมาได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นแนวป๊อปร็อกอะคูสติกโลไฟ
ทุกที่ที่เราไป เป็นความทรงจำ
หรือแนวอื่นๆก็ส่งมาได้ค่ะครับท่านละหนึ่งเพลง
ที่ปูนเป็นพยาน
ส่งผลงานเพลงนะครับเพื่อนๆ
ความรักของเรา
ตอนนี้ก็ได้รับคัดเลือกนะครับเข้ารอบสุดท้ายมาจำนวนยี่สิบ
ไม่ว่านานเท่าไรหัวใจยังเหมือนเดิม
ผลงานเพลงนะ และวันนี้เราได้ ยี่สิบ ผลงานเพลงแล้วตรงนั้นด้วย วันนี้น่าจะเศร้าทั้งไลฟ์นะครับผม <laughs> หาทิชชู่กันก่อน <laughs> แน่นอนครับว่าวันนี้ต้องมีอารมณ์แบบว่า บรรยากาศน้ำตาท่วมไร้กันเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> มันจะเป็นแบบไหนกันนะวันนี้ วันนี้บรรยากาศอบอุ่นนะฮะตอนรับอ่า วันนี้วันไลฟ์ของผมวันแรกนะครับเดี๋ยวมีพรุ่งนี้นะพี่แมนสัมภาษณ์พี่แมนอยู่เนาะ
เธอจำได้ไหม วันแรกที่เราพบกัน
เดี๋ยวรอเพื่อนๆสมาชิกเข้ามาสักนิดนึงนะครับผมยินดีทักทายทุกท่านนะฮะ เอ ไอ Song Station นะครับกับ Black Camp นะกิจกรรมของ
ที่อำเภอพิบูล
แอดออย ครับวันนี้
ความรักเริ่มต้น อ่างเก็บน้ำคลองดินแดงเราเดินเคียงกัน
วันนี้ก็ได้ยี่สิบ เพลงแล้วนะ
ทุ่งหญ้าสีเขียว
ไม่รู้ว่าจริงๆอยากจะโทรคุยกับน้องออยหน่อยนะ
ลานหินโรแมนติก
มาแล้วสวัสดีพี่ชายด้วยครับผมสวัสดีพี่เอกครับ
รักเราสองคน งดงามเหมือนฝัน
น้องออยลองโทรคุยอ่า
ที่ที่เราไป
โทร Messenger กันหน่อยไหมลองลองดูไหม
ความทรงจำพี่ปูนเป็นพยาน
จริงๆอยากลองนิดนึงนะฮะ
ความรักของเรา
สวัสดีพี่กมลด้วยนะครับผมสวัสดีด้วยนะฮะ
ไม่ว่านานเท่าไรหัวใจยังเหมือนเดิม
ได้นะน้องออยลองโทรหาพี่เอ๊ะน้องน้องออยลองโทรหาพี่หน่อยดิ
เหลือแค่คาเฟ่
ลองโทรเข้ามาหน่อยครับ
ริม
จะดูว่าเป็นแบบไหนนะเสียงเสียงมันจะโอเคไหมถ้าเสียงไม่โอเคเดี๋ยวต้องลงไลฟ์ก่อน
อ่างเก็บน้ ฉันบอกรักเธอ
แต่อยากให้น้องออยได้มาพูดคุยอะไรสักนิดนึงนะฮะ
กับกาแฟแก้วโปร
น้องออยโทรมานะครับ
ยิ้มหวานของเธอ
สวัสดีพี่อภินันท์ด้วยนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ
ยังติดตาตรึงใจ ทะเลหมอกเข้ากลม
ลองรับสายด้วยนะโอเค
เรา นรับลมหนาว รักเราสองคน งดงามเหมือนฝัน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องออยอ่าโทรติดแล้วนี่
เป็นความทรงจ
ออยไม่ได้ยินเลย
ได้ยินไหมครับ
ำ พี่ปูนเป็นพยาน ความรักของเรา
ฮัลโหล
ฮัลโหลเดี๋ยวนะสักครู่ครับ
ไม่ว่านานเท่าไหร่
ลองดูนิดนึงนะ ลองดูนิดนึงฮัลโหลออยครับ ได้ยินไหมครับ
ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ น้องออยไม่ได้ยินเนาะน้องออยไม่ได้ยิน แสดงว่าทางนี้ไม่ได้ผล
ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมน้องออยพี่ได้ยินออยอยู่
อยู่ตรงหน้าลูก
ได้ยินออยอยู่ ได้ยินออยอยู่ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แสดงว่าไม่ได้ผลนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันต่อนะ
เหมือนเดิม
ไม่ได้ยินนะครับ อ๋อ พี่รู้สึกว่าออยน้องออยต้องดูต้องฟังเสียงจากหน้าไลฟ์อีกโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง น้องออยลอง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 โทร Messenger แต่ว่าฟังฟังเสียงเสียงพี่จากในหน้าไลฟ์อีกเครื่องหนึ่งได้ไหมลองดูไหม ไหวไหม ถ้าโทรพี่หน่อยขอเชิญในไลฟ์ได้ไหมเหรอฮะเชิญในไลฟ์เวลาเปิด จะแกว่งไหมอ๋อมันน่าจะ delay เหรอ
เธอจำได้ไหม วันแรกที่เรา
หมายความว่าหมายความว่าอ่าถ้าให้น้องออยโทร Messenger มาเนี่ยอีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งเปิดไลฟ์อยู่อ่ะอีกเครื่องของพี่เอเปิดไลฟ์อยู่ได้ไหม
เริ่มต้น
ถ้าอยากจะลองแก้ปัญหาตรงนี้ดู
อ่างเก็บน้ำคลองดินแดงเราเดินเคียงกัน
แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะออยมีเครื่องเดียวนะโอเคมา
ทุ่งหญ้าสีเขียว
งั้นขึ้นกันตอนนี้ก่อนไหมเพราะว่าคนยังน้อยอยู่แล้วมายี่สิบเพลงกันรวดเดียวเนาะ
ลานหิน
มาคุยกับออยก่อนเนาะ
รักเราสองคน
มาครับ
งดงามเหมือนฝัน
มาลองดูก่อนอยากอยากจะให้ขึ้นมาพูดคุยอะไรบ้างสักนิดหน่อยนะครับ
ทุกที่ที่เราไป
อ่ะเดี๋ยวเชิญน้องออยขึ้นมา
เป็นความทรงจำ
เดี๋ยวช่วงต้นรายการแล้วกันนะครับผมอยากคุยนะน้องออยสักหน่อยนะ
พี่ปูนเป็นพยาน
สวัสดีพี่โจครับ
ความรักของเรา ไม่ว่านานเท่าไรหัวใจยังเหมือนเดิม
โอเคครับสวัสดีน้องออยครับ
สวัสดีค่ะ
แค่ขาด
สวัสดีครับมาแล้ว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 
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อน
ก็อยากอยากจริงๆอ่ะก็ก็เสี่ยงจากการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสียงอาจจะไม่ไม่ อาจจะ drop นะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนถ้าไม่ไหวก็ลงไลฟ์เดี๋ยวขึ้นใหม่แต่อยากให้น้องออยพูดอะไรสักหน่อยกับกิจกรรมตรงนี้นะฮะ กิจกรรมเกี่ยวกับกิจกรรมที่ส่งเพลงเข้ามาร่วมประกวด แล้วก็ของกิจกรรมของน้องออยนะครับผม
ๆอ๋อค่ะ ค่ะ
สะดวกไหมเอ่ย
ได้ค่ะก็ก็ก็ขอบคุณเพื่อนๆสะดวกค่ะได้ยินเสียงออยไหมคะ
ได้ยังเตรียม ได้ยินครับได้ยินครับเพื่อนๆพี่ๆได้ยินไหมครับ
โอเค
ครับผมต่อเลยครับ
ได้ยินไหมเอ่ยอ๋อโอเคค่ะคือคือออยก็ขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆเข้าร่วมส่งเพลงกันมาเยอะเลยอะค่ะแล้วก็ทีนี้บอกตรงๆเลยว่ามันเลือกยากมากเลยค่ะมีสักประมาณร้อยสี่สิบเพลงได้มั้งแล้วแบบต้องเลือกให้ยังเหลือแค่ยี่สิบเพลงแบบยากมาก
โอ้โฮ ใช่
ดีทุกเพลงเลยค่ะ
ดีทุกเพลงเลย
เออไม่ไม่รู้จะเลือกยังไงใช่ค่ะ
อืม
คือตอนแรกออยก็เลือกจากจากร้อยสี่สิบเนี่ยออยก็เลือกให้เหลือร้อยก่อน
ครับ
จากร้อยออยก็เลือกจนยังเหลือเจ็ดสิบไปห้าสิบสามสิบแล้วถึงจะเป็นยี่สิบมันเลือกยากจริงๆอืม
ใช่ โอ้โฮ ต้องยอมรับนะครับส่ง
เพราะทุกคน
ส่งกันมาเยอะมาก ๆ นะครับ โอ้โฮ แล้วก็เพลงแต่เพราะ ๆ ทุกเพลงเลยนะ ทำใจลำบากนะ น้องออยก็เห็นว่าใช้เวลา
ใช่ตอนแรกตอนตอนแรก
หือ
ตอนแรกเพื่อนส่งมาปุ๊บออยก็ฟังใช่
อืม
ตอนตอนแรกเพื่อนส่งมาปุ๊บออยก็ฟังออยก็จะทยอยฟังที่ส่งมาเรื่อยๆแล้วค่ะแล้วทีนี้พอมันครบกำหนดปุ๊บก็ก็ทีนี้จะฟังรวดเดียวตั้งแต่เพลงแรกจนถึงแบบเพลงร้อยสี่สิบเลย
ครับ โอ้โฮ
แล้วก็เลยแล้วก็ค่อยๆเลือกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> จนได้มาจนถึงได้ยี่สิบเพลงสุดท้ายนี่ก็แบบคัดแล้วคัดอีก <laughs> ที่คัดแล้วออกไปคัดเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยต้องฟังหลายรอบมาก
อือฮึ <laughs> เออ แต่ก็วันนี้ก็ยัง ยังไงก็ต้อง อ่า สรุปมาแล้วเนาะ โอ้โฮ ต้องยอมรับว่า ตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่
ใช่ใช่
หกใช่ไหม เปิดวัน เปิดรับตั้งแต่วันที่ หก ถึง ยี่สิบหก อะ
ใช่
ส่งกันมาแบบ
ใช่
สุดยอดมากนะครับพี่มนต์
ตอนตอนแรกมันก็เออ
พี่หมีบอกเน้นเข้าร่วมไม่เน้น
ครับ มันมันก็น่าจะได้ตั้งแต่วัน
สวัสดีพี่หมี
<laughs> ตอนแรกมันน่าจะได้ตั้งแต่ตอนนั้นแหละแต่พอดีพอมันมีเหตุการณ์อะไรที่เรารู้ๆกันอยู่มาก็เลยแบบช่วงนั้นก็เลยไม่ได้ไม่ได้ฟังตัดสินไม่ถูกหม่นหม่นมองก็เลยแบบเออรอรอหลังช่วงนั้นอีกนิดนึงอืม
อืม ๆ อืม ใช่ใช่ อือฮึ
แต่ก็เลยโอเคมันก็เลยกลายเป็นช่วงนี้เลทมานิดนึงอะค่ะต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย
ครับ พิเศษในครั้งนี้นะครับ ยี่สิบ บทเพลงจะถูกคัดเหลือเท่าไรนะ
เอ่อตอนนี้ตอนนี้ก็คือออยออยเลือกมาจากร้อยสี่สิบมาจนเหลือยี่สิบเพลงแล้วถึงทีนี้ยี่สิบเพลงเนี่ยก็จะเปิดในไลฟ์คืนนี้นะคะแล้วทีนี้ก็ให้เพื่อนๆฟังกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยออยจะตั้งออยจะตั้งเป็นโพสต์อ่ายี่สิบเพลงให้เพื่อนๆเข้าไปโหวตกันนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ของของท่านใดที่ได้คะแนนโหวตมากที่สุดสองสองลำดับก็คือชนะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็จะได้ได้รางวัล ดูคะแนนโหวตพรุ่งนี้มะรืนนี้
ก็คือว่า ก็คือว่าพรุ่งนี้จะทั้ง ยี่สิบ เพลงเนี่ย จะไปตั้งโหวตในกลุ่ม ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วให้เพื่อน ๆพี่
ใช่ค่ะ
ๆสมาชิกเข้าไปร่วมด้วยช่วยกันโหวตนะครับ เป็นกำลังใจให้กับสมาชิก
ใช่ค่ะ
อ่า ท่านใดที่ได้คะแนนมากที่สุดจำนวน สอง ท่านนะครับ จะได้รับรางวัลไปถูกไหม?
ใช่ใช่ค่ะ
ต้อง โอเคนะ มาฝากกันด้วย
ใช่เพลงเพลงนี่ออยคัดแบบออยออยไม่ได้ดูที่ที่ยอดวิวนะคะเดี๋ยวขอบอกเพื่อนๆไปก่อนออยดูตรงอารมณ์เพลงความรู้สึกและที่ออยชอบจริงๆนะคะบางเพลงอาจจะวิวสูงบางเพลงอาจจะวิวน้อยแล้วก็อะไรอย่างนี้ก็ <laughs> หวังว่าเพื่อนๆเข้าใจออยด้วยนะ
ครับผม อันนี้
อืม
อันนี้ก็คือตามความรู้สึกของผู้จัดนะว่าชอบสไตล์แบบนี้
ใช่
อารมณ์แบบนี้ แต่ก็ตัดสินใจยากเหลือเกิน ถูกไหม
ใช่ ไม่
<laughs> ตัดสินใจเลยให้เพื่อนๆพี่ๆร่วมกันโหวตในวันพรุ่งนี้นะ อืม
ใช่ค่ะ
ตาม ตามนี้กติกาตรง
โอเค
นี้ แล้วก็ผู้ที่ได้รับรางวัลโหวตสูงสุดสองท่าน จะได้รับรางวัลที่พักสองคืน พร้อมอาหารเช้าที่ Lake Camp Cafe อ่า and Camping บรรยากาศธรรมชาติที่สุดชิล
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีวันหมดอายุใช้เมื่อไหร่ก็ได้ สะดวกเมื่อไหร่ก็มาได้เลย ว้าว ตรงนี้นั่นแหละ
ใช่
อยากไปตอนไหนไปได้เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> อ่า หรือสามารถโอนกรรมสิทธิ์ให้กับคนในใกล้ๆก็ได้ไหม หรือยังไง
อืมโอน เออความจริงไม่ไม่ค่อยได้อยากให้โอนเท่าไหร่นะอยากแบบว่าให้ให้พี่ๆนี่แหละใช่ใช่
มาเองอยากให้มาเอง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เน้นว่ามาเองนะครับ
ใช่
เหมือน เหมือน เหมือนกิฟต์
มาเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะออยออยออยไม่หมดอายุค่ะ
ครับผม <laughs> โอ้ย ตื่นเต้นเลยเนี่ย ตื่นเต้นเลยเนี่ย อ่า ตื่นเต้นเลยเนี่ย
ใช่ แล้วแล้วส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไปไปอะไรนะ
อืม
ผู้ชนะได้ดินเนอร์กับแอดออยโอ้โห
ได้ดินเนอร์กับแอดออย <laughs> ได้แน่ ได้ดิ้งแน่
ได้นี่ความจริงอยากให้มากันเยอะๆเลยนะมาแบบรวมกลุ่มกันอะไรอย่างนี้
เออ เออ
เออน่าจะสนุกคือเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เวลาออยเปิดโหวตนะคะเพื่อนๆก็เข้าไปโหวตกันปกติเลยแล้วทีนี้
อ่า อืม
อ่าถ้าเพลงของพี่ๆท่านใดที่ที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดเนี่ย เพื่อนๆที่ร่วมโหวตเนี่ยออยจะให้ห้องอีกหนึ่งห้องนะคะ สำหรับสำหรับเพื่อนที่ที่โหวตผู้ชนะแล้วคนที่เพื่อนๆโหวตชนะจริงๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ออยมาจับฉลากค่ะ
อ๋อ
ก็จะให้อีกใช่
ก็คือว่าผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดสองท่านตรงนี้ เราก็มาดูกันว่า
ใช่
อ่า เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเนี่ยที่โหวตกันเข้ามาเนี่ย มาจับฉลากอีกทีนึง
ใช่
อ่า ที่ร่วมโหวตทั้งสองท่านเนี่ย
ไอ
มาจับฉลากแจกรางวัลพิเศษให้อีกทีนึง
ใช่ค่ะ
โอ้โห
<laughs> จะได้มากันเยอะๆค่ะจะได้มานั่งคุยกัน
โอ้โห โอ้โห พี่หมีบอกว่าขอสาวด้วยห้องเปล่ามันเหงานะฮะ
<laughs>
<laughs> พี่หมีนี่ใกล้เขาเลยนะมั้งเนี่ยนะฮะ
อืม
พี่หมีบอกว่าชอบใจถูกใจ
พี่หมีอ้อยมีหมีหลายตัวค่ะ <laughs> ที่ร้านอ้อย
มีหมีหลายตัวนะ
<laughs> ที่ร้านอ้อยมีหมีหลายตัวค่ะมาได้
มีหมีไม่พอมีงูด้วย
เออใช่ถูกมีจริง
เออ
อืม
พี่กมลบอกหน้าไปหน้าไปนะพี่กมลบอกพี่สมิธไปอ่าพี่หน่อยเอาพี่พี่หน่อยสวัสดีครับอ่า
ใช่ ค่ะ
ก็นะฮะก็ลุ้นกันเลยทีเดียวว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะฝากกดอ่ากดติดตามกันพรุ่งนี้ใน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 กลุ่มนะครับไปร่วมกันโหวตด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่
ครับไปร่วมกันโหวต
ค่ะสองวันนะออยจะให้โหวตประมาณสองวันค่ะไม่อยากให้นานกว่านี้แล้ว
โหวตสองวันนะครับเพราะว่ายี่สิบศิลปินกันเลยทีเดียวนะผลงานทั้งยี่สิบศิลปินใช้เวลาสองวันนะพี่สมิธบอกว่างูไม่เอานะจะเอานมงัว
ค่ะ ค่ะ
แถวแถวนั้นมีหรือเปล่าเนี่ยบนเขื่อนอ่ะฮะ
มีวัวชนค่ะพี่ มีวัวชนค่ะ
มีงัวชนนะ <laughs> พี่สมิธต้องแบบว่า <laughs> ต้องล็อกเขาให้ดีนะอย่างเงี้ย
มีเยอะค่ะวัวชนทั้งนั้นเลยค่ะ
เออ ว่าพี่หมีบอกว่าหนีเอ่อพักนี้หนีธรรมะเข้าธรรมโมอ๋อพักนี้ธรรมะเข้าธรรมโมนะฮะจ้ากเลยพี่สมิธว่างั้น
ค่ะ
<laughs> เออ
โอเค
ก็ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมแอดออย
เดี๋ยวออยลงไลฟ์ก็ได้ค่ะเดี๋ยวออยลงไลฟ์พี่พี่พี่ดีเจจะได้เปิดเพลงของเพื่อน
อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าขึ้นไลน์แล้วเป็นเป็นอย่างไรเนาะไม่รู้ว่าจะจะแขว่งหรือเปล่านะครับผม
ๆค่ะ
อยากจะลองดู
ค่ะเดี๋ยวให้ออยลงให้ออยลงก่อนไหมคะ
น้องออยลงน้องออยลงนะครับโอเคขอบคุณแอดออยมากนะครับขอบคุณแอดออยด้วยนะฮะเล็กแคมป์นะครับผมเล็กแคมป์
ได้ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณเพื่อนๆ ค่ะ
นะฮะยี่สิบสปินครับเดี๋ยวมาเตรียมฟังกันฮะตอนนี้น้องออยครับสวัสดีพี่แกต้าด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะสักครู่นะครับ ผม reset แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะฮะอยากจะลอง test กันดูว่า มันจะแกว่งไหมนะครับผม <laughs> มันจะแกว่งไหมนะฮะต้องมาลองลุ้นกันตรงนี้เนี่ยแหละครับผมว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เดี๋ยวลองสักครู่นะครับขออนุญาต reset ตรงนี้ บทเพลงนะฮะยี่สิบศิลปินนะครับผมตอนนี้อยู่ในมือผมแล้วนะฮะเดี๋ยวมาลองอ่าฟังในจุดนี้กันก่อนนะครับ ขอสักครู่นะฮะสักครู่หนึ่ง อืมฮึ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  ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AI Songstation สถานีเพลง เอ ไอ โดย ดี เจ ใจนะครับวันนี้เป็นวันอ่า ประกาศรอบคัดเลือกนะฮะยี่สิบผลงานเพลงนะครับ ที่ส่งเข้ามาร่วมนะฮะ เดี๋ยวลองลองฟังเพลงนี้กันดูก่อนนะครับว่า
เธอจำได้ไหม
ว่าเสียงเป็นอย่างไรนะฮะ
วันแรกที่เราพบกัน ที่อำเภอพิปูนความรักเริ่มต้น อ่างเก็บน้ำคลองดินแดง
อ่างเก็บน้ำคลองดินแดนฮะ
เราเดินเคียงกัน ทุ่งหญ้าสีเขียว ลานหินโรแมนติก
เล็กครับ
รักเราสองคน งดงามเหมือนฝัน ทุกที่ที่เราไป
ทดสอบเสียงกันสักนิดนึงนะครับมีเสียงมีความแกว่งมีอะไรไหมฮะลองฟังโดยนะพี่หมีลองฟังช่วยหน่อยนะครับ
เป็นความทรงจำ พี่ปูนเป็นพยาน
มีเสียงกล้องเสียงอะไรไหม
ความรักของเรา ไม่ว่านานเท่าไรหัวใจยังเหมือนเดิม เลิกแคมคาเฟ่ ริมอ่างเก็บน้ำฉันบอกรักเธอ
ยังไม่แกว่งนะครับพี่หมีนะโอเคครับ
กับกาแฟแก้วโปรดโปรด
ลองเช็คเสียงกันด้วยนะฮะ เสียงเพลงชัดนะครับพี่ชาย
ยิ้มหวานของเธอ
ท่านนะฮะ
ยังติดตาตรึงใจ ทะเลหมอกเข้ากลม
หรือเพลงนี้เครื่องดนตรีน้อยนะฮะ
เรายืนรับลมหนาว รักเราสองคน งดงามเหมือนฝัน ทุกที่ที่เราไป
ฝากกันด้วยนะครับกิจกรรมของแอดออยวันนี้นะฮะยี่สิบศิลปินกับยี่สิบบทเพลงนะครับ
เป็นความทรงจำ พี่ปูนเป็นพยาน
พี่บูลเป็นพยาน
ความรักของเรา
ความรักของเรานะฮะ
ไม่ว่านานเท่าไรหัวใจยังเหมือนเดิม
เล็กแคมป์นะครับผมเล็กแคมป์ เล็กแคมป์คาเฟ่นะครับผมอ่างเก็บน้ำเนาะโอเคอ่ะมาลองเช็คกันพอคร่าวๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวลองเข้าไป สู่ผลงานเพลงนะครับทั้งยี่สิบบทเพลงนะครับผลงานเพลงที่ได้รับคัดเลือกมาผลงานเพลงแรกเดี๋ยวลองชิมลางกันดูก่อนนะครับผมก็คืออ่าเดี๋ยวลองฟังไปพร้อมๆกันด้วยว่าจะไหวไหมนะครับมีความแฝงไหมก็เป็นการเทสกันในตัวนะครับ ผู้ที่เข้ารอบเป็นท่านแรกนะครับผลงานเพลงที่ชื่อว่าฉันยอมนะฮะฉันยอมจอยซี่สองนะครับผมยินดีด้วยฮะ วันนี้ไม่รู้ว่าเจ้าตัวมาฟังหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังผลงานเพลงแรกกันเลยนะฮะเดี๋ยวลองช่วยเช็คให้หน่อยนะครับผมว่าเสียงมีความชัดเจนกันหรือเปล่านะฉันยอมนะฮะจอยซี่ซองนะครับฝากช่องไวทีกันด้วยนะครับผมผลงานเพลงแรกครับผมที่ถูกคัดเลือกเข้ามาไปครับ สวัสดีพี่เจด้วยครับผม
หยุดอยากหยุดหายใจ หายอยากหายไปจากตรงนี้ พอแล้วพอจบไปเสียที ความปวดร้าวแบบนี้ พอและฉันยอมเธอ โปรดปล่อยฉัน หยุดโปรดหยุดทรมานเธอโปรดได้โปรดสงสาร คนโง่อย่างฉัน พอแล้วพอฉันยอมเธอ พอแล้วเธอฉันยอมแพ้ ปล่อยฉันไป ฉันยอมแล้ว ความปวดร้าวแบบนี้ โปรดปล่อยฉัน หยุดโปรดหยุดทรมานเธอโปรดได้โปรดสงสาร คนโง่อย่างฉัน พอแล้วพอฉันยอมเธอ
ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับผม งั้นขอลงกันก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าแกว่งถ้าแกว่งไม่อยากให้ฟังนะนะฮะอยากฟังแบบดีๆ ถ้างั้นขออนุญาตลงนะ ลงนะครับ เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะครับพี่ๆนะ ลงนะครับผมก็ก็เดี๋ยวมาใหม่กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง มันแกว่งเนาะมันแกว่งเนาะนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะเป็นอาการปกติอยู่แล้ว <laughs> นะฮะเดี๋ยวหาวิธีแก้กันอยู่อย่างเข้มข้นกันเลยทีเดียวเออก็ขอบคุณทุกท่านนะ เดี๋ยวมาใหม่อีกกับ ยี่สิบ ผลงานเพลงนะครับผม เดี๋ยวมาครับ ไอซองฮะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับผมแป๊บเดียว